สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น ห้า ฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายอำนวยการ สอง ฝ่ายนิติการ สาม ฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยว สี่ ฝ่ายประสานงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และ ห้า ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีนางบุญสุดาแก้วกระจาย ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด งานฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีโครงสร้างอำนาจหน้าที่และภารกิจตามประกาศ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการจัดแบ่งส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยมีภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สอง งานสำรวจรวบรวมข้อมูลผู้ประสบภัยพิบัติและจัดทำสถิติการให้ความช่วยเหลือ สาม งานจัดทำทะเบียนผู้ประสบภัย สี่ งานวางแผนจัดหาเครื่องมือเพื่อการช่วยเหลือ ห้า งานจัดทำแผนงานโครงการเพื่อขอสนับสนุนงบประมาณ หก งานวางแผนด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เจ็ด งานด้านความปลอดภัยทางจราจร แปด งานการสื่อสารทางโทรคมนาคมวิทยุสื่อสาร เก้า งานแจ้งเตือนทางภัยพิบัติ สิบ งานด้านการประสานงานกับหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านภัยพิบัติ สิบเอ็ด งานรักษาความสงบเรียบร้อย สิบสอง งานเทศกิจ สิบสาม งานบริการข้อมูล สถิติ ช่วยเหลือ และให้คำแนะนำทางวิชาการ สิบสี่ งานอื่นที่เกี่ยวข้องและที่ได้รับมอบหมาย งานในอำนาจหน้าที่และงานอื่นๆที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ดำเนินการในช่วงระหว่างปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง งานช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอุทกภัย ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ช่วยเหลือ และได้มอบถุงน้ำใจอบจ.ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา สอง งานช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยได้ดำเนินการมอบเงินและถุงน้ำใจอบจ.ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ สาม งานช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา นางยลดา หวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา จัดรถรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากจังหวัดต้นทางนำกลับมารักษาตัวที่ภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ในภารกิจพาหลานย่ากลับบ้าน จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้มอบหมายให้ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการช่วยเหลือ มอบถุงน้ำใจอบจ.ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ โดยกระบวนการในการช่วยเหลือประชาชนนั้น ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยดำเนินการช่วยเหลือจำนวนทั้งสิ้น เก้าพันเก้าร้อยสิบหก ครัวเรือน สี่ โครงการบูรณาการความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กับตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา เพื่อกำหนดพื้นที่ปลอดภัย Safety Zone ในจังหวัดนครราชสีมา โดยติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี มีแผนการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ตัว สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ ตัว สาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งงบประมาณไว้ จำนวน ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อบูรณาการการทำงาน ด้านการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ให้กับประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา โดยถือประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นสำคัญ ตลอดจนสร้างความเข้มแข็งในระบบรักษาความปลอดภัย ให้มีความพร้อม สามารถป้องกันและแก้สถานการณ์ปัญหาทางสังคมที่อาจจะเกิดขึ้น ให้เป็นรูปธรรมและมีมาตรฐานในระดับสากล ห้า งานออกตรวจสอบถังเคมีดับเพลิงของส่วนราชการและโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบถังเคมีดับเพลิง อุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมใช้งานเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน หก งานให้ความรู้คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เรื่องการซ้อมแผนอพยพหนีไฟ การเฝ้าระวังป้องกันการจมน้ำในสถานศึกษา การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการฟื้นคืนชีพ เจ็ด งานให้ความอนุเคราะห์วิทยากร ด้านงานสาธารณภัยของหน่วยงานราชการภายนอก และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่ขอรับการสนับสนุน แปด งานอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หนึ่ง โครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แก่อาสาสมัครและผู้ประสบภัยพิบัติ อบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หลักสูตรจัดตั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จังหวัดนครราชสีมา ได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา จัดฝึกอบรม เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความรู้เบื้องต้นในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่เข้มแข็ง กว้างขวาง และยั่งยืน สอง โครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แก่อาสาสมัครและผู้ประสบภัยพิบัติ การอบรมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มศักยภาพ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้แก่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จังหวัดนครราชสีมา นางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา รองผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จังหวัดนครราชสีมา เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของอปพร จึงสนับสนุนงบประมาณในการจัดฝึกอบรม เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความพร้อม รองรับกับสถานการณ์สาธารณภัยในพื้นที่ รวมถึงสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้น และให้การสนับสนุนส่วนราชการในจังหวัดนครราชสีมา ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เก้า งานโครงการเจ็ดวันอันตราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา บูรณาการร่วมกับส่วนราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ดำเนินโครงการรณรงค์สนับสนุน และส่งเสริมความปลอดภัย และลดอุบัติเหตุทางท้องถนน จุดบริการประชาชน ช่วงเทศกาลปีใหม่ และเทศกาลสงกรานต์ เพื่อจัดตั้งจุดบริการประชาชน สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในการสัญจรไปมา ให้มีความสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัยยิ่งขึ้น สิบ งานซ้อมแผนอพยพหนีไฟ โครงการฝึกอบรมเรียนรู้อัคคีภัย และซ้อมอพยพหนีไฟ ในภาวะฉุกเฉิน สำหรับบุคลากรครู โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ทั้ง ห้าสิบแปด แห่ง เพื่อเสริมสร้างความรู้ ฝึกทักษะในการแก้ปัญหา และการเผชิญเหตุอัคคีภัย ลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน สิบเอ็ด โครงการรณรงค์สนับสนุนและส่งเสริมความปลอดภัย และลดอุบัติเหตุทางท้องถนน อาสาจราจร และสถานศึกษาปลอดภัย สวมหมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับนักเรียน โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ทั้ง ห้าสิบแปด แห่ง เพื่อให้นักเรียน โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีส่วนร่วมในการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางท้องถนน เปิดโอกาสให้ผู้อบรม และเยาวชน ได้แสดงความสามารถในการเข้าร่วมกิจกรรม ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการใช้ถนนอย่างถูกต้องปลอดภัย